สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เราต้องขอโทษขอประทานอภัยอย่างสูงเนาะที่เราห่างหายจากการอ่านคลิปไปนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 วันนี้นะ วันที่เราทำคลิปนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ ของคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่เรื่องราวใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ เราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภ10 ใบนะคะ มาตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ จับไพ่ด้วยกันเนาะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ10 มา บ้านเราจะอยู่ใกล้กับสนามบิน มันก็เลยจะมีเสียงเครื่องบินขึ้นลงบ้าง เราต้องขออภัยอย่างสูงนะคะ มาดูกัน Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของหญิงเก่ง หญิงแกร่ง คนเด็ดเดี่ยว คนชัดเจน คนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจสิ่งนั้น คุณเป็นคนที่มีความซื่อตรง ซื่อสัตย์นะคะ คุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มียศ มีตำแหน่ง มีชื่อเสียงนะคะ หรืออาจจะเป็นข้าราชการก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าหญิงม่ายอ่ะ คนที่ห่างจากสามี แยกจากสามี เลิกล้างหรือเป็นม่ายประมาณนี้เนาะ แต่คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ยืนได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง หาเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่ ตัดสินใจทำอะไรแล้วก็จะตั้งใจทำสิ่งนั้นด้วยความมั่นคงนะคะ ไพ่ประกบใบของคุณก็คือ The Hierophant ไพ่พระนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นแบบสายมูเนาะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้อะไรให้ความแบบเชื่อถือนะคะ ทำงานอะไรก็ เขาเรียกว่ามีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆนะคะ ถ้าแบบ สวดมนต์นั่งสมาธินะช่วงนี้จะดีมาก หรือช่วงนี้บางคนอาจจะอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปนั่งสมาธินะคะเนี่ยจะได้ไปจะได้ทำทำแล้วดีนะคะทำแล้วดีกับคุณจะส่งเสริมในเรื่องราวดีๆ กลับมาหาคุณในช่วงนี้นะคะPage of Wands Page of Wands เป็นลักษณะของการเริ่มต้น เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นเรียนรู้ใหม่เนอะแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้อยากทำมานานแล้ว คุณจะได้ทำคุณจะได้ลงมือนะคะ อาจจะเป็น อยากเดินทางก็ได้ อยากท่องเที่ยวก็ได้ หรืออยากมันเป็นลักษณะของไพ่ไม้ไพ่ไม้มันจะเป็นลักษณะของงาน การเรียนรู้งานใหม่ บางคนอาจจะไปฝึกอบรม บางคนอาจจะไปสัมมนานะคะ ในลักษณะของการได้รับผิดชอบงานอะไรที่ กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะPage of Cup นะคะ อาจจะมีคนเนี่ยคนโสดเนาะคนเนี่ยหญิงม่ายเนาะถ้าแบบเราเป็นโสดอยู่ช่วงนี้จะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนาะมาหยิบยื่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะมาศึกษามาดูใจมา เริ่มต้นในเรื่องของความรักกับคุณ เพราะนี่มันเป็นไพ่ถ้วยเนาะไพ่ถ้วยหมายถึงความรักหมายถึงความสุข หรือไม่ถ้าคุณมีคู่มีคนรู้จักคนรู้ใจอยู่แล้วเนาะความสุข มันกำลังจะแบบเบ่งบาน มันกำลังจะงอกเงย มันกำลังจะมีสิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ งานสำเร็จทุกอย่างมันกำลังจะราบรื่นนะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของความรักนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคเนาะโชคที่มาจากเด็กก็ได้มาจากบุตรหลานบริวาร หรือเขาเรียกว่าช่วงนี้บางคนอาจจะเสียเงินกับบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะ ซื้อของใช้ของอะไรให้ลูกให้หลานประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เหนือบาปกว่าแรงในที่คุณจะสามารถจับจ่ายได้นะคะ ใบที่5ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ สี่เหรียญสี่เหรียญหมายถึงการเก็บเงิน การออมเงิน การตระหนี่ถี่เหนียวเนาะการอยากมีเงินเอาไว้กับตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่นั่งทับเงินเอาไว้เนาะมันเป็นลักษณะความคิดความต้องการ หรือมันเป็นลักษณะ ความ คือเขาเรียกว่าอะไร คุณกำลังหรือทำลงไปแล้วเนาะเก็บเงินเนาะเป็นเรื่องลักษณะของการเก็บเงิน กอดเงินเอาไว้กับตัวหวงเงินเนาะไม่อยากใช้จ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายแล้วอยากเก็บเงินและกำลังเก็บเงินอยู่ด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่าอะไรหามาได้ก็อยากจะเก็บอยากจะออมนะคะThe World โอ้โห ตรงนี้ตำแหน่งดีมากนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะใน 30 วันนี้ The World The World หมายถึงความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จความสุข มันเป็นลักษณะของ Happy Ending อ่ะ มันเป็นลักษณะของไพ่ใบสุดท้ายในไพ่ Major Arcana นะ ความสุขความสำเร็จเดินทางมาหาคุณแล้วเนาะ มันเป็นลักษณะที่ก่อนที่คุณจะสำเร็จเนี่ย คุณต้องเคยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามากมายเนาะ แต่คุณน่ะ เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ในการดำรงชีวิตมาใช้ในการตัดสินแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณในแบบต่อจากนี้นะมันเหมือนแบบถ้าคุณมีปัญหาอะไรหลังจากเนี้ยมันเหมือนคุณลอยอยู่เหนือปัญหาปัญหาอะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคุณจะสามารถ ตัดสินใจและเนี่ยเห็นปะคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะคุณเป็นคนที่เคยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาแล้วอย่างมากมายมาถึงตรงนี้คุณเดินทางมาถึงความสุขแล้วความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังจะได้รับเนาะบางคนมีเกณฑ์เดินทางบางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยที่เกี่ยวกับน้ำที่เกี่ยวกับทะเลที่เกี่ยวกับเนี่ย ทุ่งเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนรูปภาพเนี้ยเนี่ยเดินทาง อันนี้มันหมายถึงแบบนั่งพักอยู่ที่ทะเลเนาะมีทะเลมีทุ่งหญ้ามีความสุขเนี่ยมีบ้านหลังใหม่ให้คุณมีเขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้เนาะการเงินเงินที่มาจาก เขาเรียกว่าอะไรมาจากความประสบการณ์เนาะมาจากความอุดมสมบูรณ์เนาะความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องงานเงินความรักความสุขนะคะสุขภาพจะแข็งแรงนะคะ ดีมากเลยอะขอขยับนิดนึงขยับอะไรก่อนดี ตรงนี้มัน เนาะช่วงนี้ชีวิตดีชีวิตดีมีความสุขเนาะได้เดินทางไกลบางคนถ้าไม่ใช่คนที่แบบ มีครอบครัวหรือคนที่อายุกำลังอยู่ในวัยเรียนเนาะบางคนอาจจะได้ไปศึกษาได้ไปเรียนได้ไปเรียนต่อได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะคะมาดูใบต่อไปของคุณโห The Judgment Judgment เป็นลักษณะของไพ่กฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นเนาะมันเป็นลักษณะของเทวดาเป่าแตรเนาะมันเหมือนบุญกุศลที่คุณได้ทำลงไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับรู้ได้รับทราบและเขากำลังจะปลดปล่อยคุณชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าใครรอเงินอยู่มันจะมีเงินก้อนหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเงินมรดกเงินมาจากครอบครัวเงินมาจากบรรพบุรุษเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาหาคุณเงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณปลดหนี้ได้มันจะทำให้ชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะThe Strength The Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์เนาะช่วงนี้มันเป็นลักษณะของคนที่แข็งแกร่งเข้มแข็งอึดสู้อดทนนะคะคุณเป็นคนที่ยืนได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงดึงเขาเรียกว่าอะไรยืนได้จากลำแข้งของตัวคุณเองหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ใช้มือเปล่าในการปราบสิงโตที่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ เนาะอย่าแข็งกระด้างจนเกินไป อย่าเข้มงวดจนเกินไปให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าจะพบเจอเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชา เขาเรียกว่าอะไร หัวหน้าหรืออะไรประมาณนี้เนาะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วผู้ใหญ่จะเมตตาสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นหญิงเก่งเป็นหญิงแกร่งนะคะไพ่ใบต่อไปของคุณจะเป็น Seven of Swords เนาะSeven of Swords เป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรลับหลังเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหรือเราไปทำอะไรลับหลังคนอื่นเนาะสิ่งที่ ไม่ว่าเราหรือใครทำอะไรลับหลังเราเนี่ยสิ่งนั้นจะถูกเปิดเผยนะคะ หรือช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังขโมยขโจรเนาะให้ปิดบ้านล็อกบ้านให้ดีนะคะหรือช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการเดินทางเนี่ยอย่างเนี่ย เป็นไพ่ของการเดินทางเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะถ้าเป็นในเรื่องของงานก็อาจจะเป็นในลักษณะของการต่อสู้การแข่งขันการต้อง เขาเรียกว่า ประมูลแข่งขันให้ได้มาซึ่งงานนั้นๆน่ะประมาณนี้นะคะหรือถ้าใคร เขาเรียกว่ากลัวหรือระแวงเขาเรียกว่า ไม่สบายใจในเรื่องของขโมยขโจรเนาะคุณลองบริจาคทรัพย์บริจาคเงินดูก็ได้เนาะถ้าเรารู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์เราก็บริจาคทรัพย์ออกไปก่อนเนาะบริจาคง่ายๆอะไรก็ได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็นไพ่ Seven of Pentacles นะคะเงินที่คุณรออยู่เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเงินที่มาจากการที่คุณลงมือทำไปแล้วตอนนี้คุณกำลังรอผลผลิตรอการเก็บเกี่ยวรอเงินก้อนหนึ่งอยู่เงินปันผลเงินรายได้เงิน จากหุ้นจากทุนจากสหกรณ์หรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะมันจะทำให้แบบ เขาเรียกว่าการเงินของคุณดีขึ้นในช่วงนี้นะคะเงินที่รออยู่กำลังจะเข้ามานะคะเป็นเงินที่มาจากการลงทุนที่คุณเคยลงทุนไปแล้วนะคะ เราขอไพ่สรุปให้อีก3ใบนะคะในเรื่อง การงานการเงินความรักมาดูว่าตั้งแต่วันนี้วันที่เราทำคลิปนะคะวันที่28ตุลาคมนะคะไปจนถึงวันที่15พฤศจิกายน2567นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะขอสรุป3ใบนะคะ The High Priestess The High Priestess เป็นไพ่นักบวชหญิงเนาะเนี่ยช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะไปปฏิบัติธรรมอยากไปนั่งสมาธิเนาะหรือ เป็นลักษณะของคนที่มี sixth sense มี sense มีจิตมีญาณสัมผัสหรือเป็นลักษณะของแม่หมอพ่อหมอพยากรณ์ก็ได้นะคะหรือช่วงนี้คุณ sense แรง sense แรง sense แม่นเนาะให้เชื่อ sense ของตนเองนะคะช่วงนี้เนาะคุณช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์ กับเพศตรงข้ามเนาะมีเสน่ห์ช่วงนี้พูดแล้วได้เงินนะคะให้พูดดีคิดดีเข้าไว้นะคะ หรือช่วงนี้บางคนเนาะบางคนอาจจะมีเรื่องให้คิดให้วิตกเนาะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าอะไรมีคนชอบมาให้ขอคำปรึกษากับคุณอ่ะคุณก็ให้คำปรึกษากับคนนั้นๆไปแต่ว่าบางทีคุณเก็บเอาเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาคิดบางคนคิดมากเนาะบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรจิตตกในช่วงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพจิตของตัวเองนะคะหรือช่วงนี้บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีเรื่องให้คิดก็เลยใช้เงินเยอะนะใช้เงินไปกับการช็อปเขาเรียกว่าอะไรช็อปบำบัดใช้เงินใช้จ่ายไปกับของฟุ่มเฟือยที่อยากได้ในช่วงนี้นะคะ ขออีก2ใบนะคะมาดูไพ่สรุปนะคะราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สองเหรียญสองเหรียญเป็นลักษณะของการหมุนเงินนะคะมีเงินเข้ามาแต่ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายประจำเนาะค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟที่เราจะต้องใช้จ่ายแต่ว่าไม่ใช่มันไม่มีนะมันมีบางคนมีค่าใช้จ่ายแต่ไม่มีเงินเข้าแต่คุณมีเงินเข้าเนาะเงินของคุณมันเหมือนมันกำลังจะ balance ขึ้นนะคุณจะรู้วิธีทำให้เงินมันสมดุลขึ้นนะคะ เราขออีกใบหนึ่ง อะไรกระโดดออกมา เนี่ยไพ่ใบเดียวกันนี้ขึ้นมาเลย Queen of Swords นะคะคุณเป็นหญิงเก่งเนี่ยไพ่ใบเนี้ย Queen of Swords นะคะคุณเป็นหญิงเก่งคุณเป็นหญิงแกร่งคุณเป็นคนที่อึดสู้อดทนชัดเจนเด็ดเดี่ยวนะคะไม่ว่าเรื่องใดสิ่งใดคุณก็สามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะคุณจะเป็นคนที่มองไปที่อนาคตมองไปที่การไกลตัดสินใจแล้วคุณจะไม่ถอยหลังเด็ดขาดนะคะช่วงนี้ก็ อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่มันจะเข้ามาแต่ว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ทุกๆปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะ โอเคเนาะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครอ่านแล้วถูกใจใครอ่านแล้วชอบใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครอยาก ขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ